ในการกระทำ
ฮะ อ่ามีอาวุธ
การกระทำนี่มันไม่ใช่แล้ว
แล้วปีกไฟฟ้านี่ก็เก็บได้
อันนี้ก็เก็บได้ครับ
อ่ะสนับมือ
เก็บได้เหมือนกัน ใจบุญครับ
คนไทยใจบุญหาเงินได้ง่ายอย่างนี้เหรอ
ครับ
เคยถูกผลักดันไปครั้งหนึ่งแล้วอ่ะจริงหรือไม่
จริงครับ
จริง
ไม่ไม่มีวัดครับ
อืมไม่มีวัดเหรอ
จะเดินไปเดินปรากฏตามป่าครับ
ตัดกฎอืม เรายืนยันได้ไหมว่าเราเป็นพระจริง อะไรคือสิ่งยืนยัน
ไม่มีครับ
อืมนั่นเหรอ
ใจใจบุญครับ
คนไทยใจบุญหาเงินได้ง่ายอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วปีกไฟฟ้านี่ก็เก็บได้
อันนี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้ก็เก็บได้ครับ
อ่าสนับมือ
เก็บได้เหมือนกัน
ตั้งแต่ปีหกหกว่าพฤติการก็คือว่ามาเป็นกลุ่ม
อ่า
มาทั้งหมดสี่รูปแต่จะผัดกันไปออกบิณฑบาต
ครับ
อ่าวันหนึ่งสองรูปสองรูปเส้นทางก็หมู่สามบ้านบึงหนองแก
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ผมก็ตามมาเรื่อยๆเพราะรับแจ้งจากชาวบ้านว่าแปดโมงแล้วแปดโมงครึ่งแล้วแต่พระยังไม่กลับวัดจะมีการเดินเรี่ยไรอยู่
อืม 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 อืมอืม
แล้วพอแล้วพอไปไปเดินเรี่ยไรเนี่ย
อืม
ชาวบ้าน ใส่เงินให้
อ่า
น้อยไปก็ไปว่าเขา
อืม
อ่าไปว่าเขา
ไปต่อว่า
ก็เลยไปต่อว่าเขาแล้วทีนี้ผมก็เลยกับประสานกับอสกับท่านปลัดอำเภอ
ครับ
ในปีหกหกว่าให้ตามพฤติการแล้วเข้าไปเจอในป่า
อืม ครับ
ร้องเรียนจากประชาชนนะกรณีมีบุคคลต่างด้าวนะครับเขาระบุเลยนะครับว่าเป็นต่างด้าวนะครับแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์นะครับ
อืม
แล้วก็เดินเรี่ยไรเดินบิณฑบาตแล้วก็เรี่ยไรเงินประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านบึงนะครับ
ครับ ครับ
ก็ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับทางปกครองอำเภอบ้านบึงนะครับ
อืม
ก็ได้ทำการตรวจสอบนะครับตามเหตุร้องเรียนนะครับก็พบว่านะครับบริเวณป่าล้างรกร้างนะครับบริเวณ ทางยกระดับทางเข้าอำเภอบ้านบึงนะครับก็จะมี มีการปลูกกระท่อมปลูกเพิงไว้นะครับ ในป่ารกร้างนะครับแล้วก็ได้มีลักษณะเป็นที่พักอาศัยประมาณ สามสี่เต็นท์เลยครับ ก็จริงๆที่มาที่ไปก็มีนะครับเคยได้จริงๆแล้วได้เคยมีการร้องเรียนเหตุนี้มาก่อนแล้วก็ทางเจ้าที่นะครับได้มีการ ตรวจสอบก็พบว่า ก็เคยมีลักษณะนี้ประมาณ สามสี่ ราย นะครับ ในครั้งนี้นะครับเราได้ตรวจสอบก็พบว่ามีบุคคลต่างด้าวนะครับจำนวนหนึ่งรายนะครับ
อืม
จากประเทศกัมพูชานะครับได้ ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับตามแนว ตามช่องทางธรรมชาตินะครับแล้วก็
ครับ
ได้ตั้งแต่เมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ได้มาพักอาศัยในพื้นที่อำเภอบ้านบึงนะครับ
อืม
ในที่เราได้ตรวจสอบดังกล่าวนะครับ
ครับ
แล้วก็หาเลี้ยงชีพโดยการ เรียอะไรเงินครับ
อืมครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ